มาแล้วนี่ค่ะคลิปนะคะกินของชมมาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะชมอยู่ที่ครัวยุพินค่ะ แล้วชมนะคะจะกินอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวตามมาดูกันเลย
อร่อยอร่อย อร่อยใช่ไหมเคยกินแล้วใช่ไหมหมูเด็ด นี่ดินี่หนูใส่ เอาอีกว่าน้ำน่ะ ราดให้ ก้อยนะสั่งหมูทอด เนี่ย นี่นี่นะ
ชมก็ทานอิ่มแล้วนะคะ สรุปนะคะ มื้อนี้เนาะที่ครัวยุพินนะคะ ของสดทุกอย่างอร่อยหมดทุกอย่าง คือจริงๆแล้วเนี่ยชมเนี่ยก็อยากจะถ่ายคลิปนะให้ทุกคนได้เห็นว่าโอ้โหชมกินยังไงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะหิวกันซะก่อนนะคะ ก็ที่นี่เหมาะกับใครนะคะ ก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะ มาเป็นครอบครัวก็ได้มาเป็นกลุ่มคณะก็ได้เช่นกัน ที่จอดรถเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ก็จอดรถได้หลายคันแล้วก็มีคนดูแลดีมากๆเลย ในร้านเนี่ยมีที่นั่งเยอะมากนะคะ ก็จะเป็นซุ้มหลายแบบเลยนะคะ จะเป็นซุ้มแบบว่านั่งเก้าอี้ก็มีนะคะ หรือว่าจะเป็นซุ้มแบบนั่งพื้นก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ถ้ามากันกลุ่มเยอะๆเนี่ยเราก็จะนั่งข้างในข้างในนู้นนะคะ ก็จะมาแบบเป็นคณะเนาะนั่งข้างในได้นะคะ ก็หวังว่านะคะทุกๆคนนะคะจะเต็มอิ่มนะคะกับ คลิปในคลิปนี้นะคะ นานๆจะมา อัดคลิปสักทีหนึ่งเนาะก็ตะกุกตะกักนิดหนึ่งนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ คลิปถัดไปเลยว่าชมจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปกินที่ไหนและกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มาค่ะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ชมเก็บบรรยากาศที่ครัวยุพินซีฟู้ดนะคะ ตอนกลางคืนมาฝากทุกคนค่ะ อันนี้เป็นล่าสุดเลยเนาะ อันนี้ก็คือล่าสุดที่ชมไปมาเนาะ คือตอนอัดคลิปเนี่ยมันมันนานแล้วนะคะ อันนี้ก็คือล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้ที่ครัวยุพินนะคะ มีดนตรีสดเล่นให้เราฟังด้วยนะคะ ตอนเย็นนะ โอ้โห บอกเลยนะคะว่านักร้องเนี่ยงานดีมากๆเลยค่ะ เรียกได้ว่ามานี่ไม่ได้แค่ทานซีฟู้ดนะจ๊ะ อิ่มตาอิ่มใจกับนักร้องของเราด้วยนะคะอ่ะถ้าใครนะคะมีโอกาสแวะมาทางเทียนทะเลนะคะ ก็แวะมาที่ครัวยุพินซีฟู้ดตรงนี้ได้เลยจ้า